สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมวันนี้ จะพามาดูนะครับ วันนี้ช่างมาถึงแล้วนะครับผมวันนี้ช่างแอร์มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ
มาเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับกำลังไปนะครับผม
เชิญค่ะเขาจะติดห้องผู้หญิงก่อนนะคะ
น้องๆน้องๆแดนเซอร์นะครับของใจเกินร้อยมีวัน ปีแรกนะครับที่ของเราจะติดแอร์นะครับ
คุ้มค่ะคุ้มค่าอีหลีกับเขาเพิ่งกับเปิดให้ติดตลอด24 ชั่วโมงนี่ค่ะ
พอยังไงอ่ะพอยังไงป่ะเอ้ยหนูเราว่ามันนั่นสายมันบ่ฮอดถ้าติดมือนี่คือตัวเครื่องมันตรงปันออกข้างนอกนี่ แต่สายมันแค่5 เมตรนะ
ติดตัวใหญ่เลยนะคะมันเต็มทั้งหมดข้างในเลย
มันสิเกิดปัญหาเนี่ยอ้ายเวลาฝนตกน้ำมันสิไหลไหมเอามาไว้ทางในพี่เลยบ่ ฟังนี่ไหมให้เพิ่นต่อสายออกไป
เพิ่นว่าสายมันบ่ฮอด
ให้ไหลลงข้างบนไหนบ่คือห้องคุณไหม
บ่หมายถึงน้ำไหลไหลลง
นั่นเลยค่ะเป็นห้อยน้ำ
แม่นนั่นน่ะ น้ำมันอาบลงเบิดเวลาฝนตก
สา
แม่นแม่นอ้ายคือมันสิเกิดปัญหาระยะยาวไงเวลาฝนตกไหม
ไม่ใช่กับตีหนีแล้วเลยทางอะไร
มีหมองนี้กับหมองนี้เลือกเอาครับ
ถ้าติดมองนี้จะต้องเอาเครื่องไปทั้งนอกทั้งที่
เดี๋ยวสร้างเพิ่นจัดการแต่หมองเนี่ยน้ำมันอาบไงคนบ่อยากให้ติดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เกิดปัญหาช็อตแน่ไม่ยั้งแน่ เนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นปูนอ้ายมันเป็นยิปซัมซื่อแล้วหรือเพื่อในอนาคตข้างหน้าหัวหน้าเพิ่นมาก ก็อีกยากกว่าอีก เอาแบบถาวรเลยคือมองนี้ หรือมองนี้ได้
แต่หมองนี่มันจะเป็นปูน
เออ
มันจะเป็นปูนฝาผนังนี่เป็นปูน
เออเต็มมันนี่โมเมนต์ปูน ลองเบิ่งลองเบิ่งอ้ายแต่มองนี้คือปล่อยบ่อยากติดเลยอะ หรือมองเสานี่ได้บ่มองพัดลมนี่ได้บ่
ทางนี้ดีกว่าครับข้างไหนที่เสียค่าทอเป็นหลายพันเลยครับ7-8 พันเลยแหละ
เอาหมองนี่ฝาผนังนี่ก็ได้ครับฝาผนังปูน
เสียดายที่ถ้าเราก็อีกหนึ่งคือมาตรฐาน
มองนี้ละปูนน่ะดีแล้วครับ
ครับ
เอาอ้ายเบิ่งเบิ่งเด้อถ้าติดปูนแม่นบ่ ห้องนี้ติดแบบนี้แม่นบ่ของปูนก็เอาติดคือกันเด้อ
ครับเอาตีด้วยกัน
เออเอาติดคือกันได้ เอาเบิ่งเบิ่งเขาต้องออกมาเด้อ เก็บครับเก็บมองนี้ครับ
นี่มาเก็บฟัง
เก็บฟังนี่ได้ไหม
มาเก็บของครับ
แล้วไอ้
เก็บก่อนเก็บก่อนลูก
ครับป้านี่หมายถึงต้องขึ้นทางไหนนี่ป้า
ฝาเพิ่นปิดตายหมดไหมอ้าย เจาะ
แม่อุ้ย ตรงนั้นก็
เจาะเฮ็ดช่อง
เจาะเฮ็ดช่องเหรอครับ บ่เป็นหยัง เจาะช่องเซอร์วิส
เพราะว่า
เก็บไปเลยบ่
เพิ่นบ่ได้คิดการไกลเนี่ย คือบ่ได้คิดถึงอนาคตข้างหน้า
แม่น มัน
เจ้าก็ต้องเจาะเอาเด้อ
ครับ ได้ครับ ถ้ามันขึ้นได้ มันก็ได้ขึ้นได้สองทั้งหมดเลยนะ
ครับ
แม่นครับ แต่บัดนี้ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ครูต้อยบ่ได้ย้ายมาอยู่พี้ติเจ้า
บ่ มันย้ายบ่ได้แล้ว
ห้องผู้ชาย
ควรเฮ็ดชุดแหม
เว้ากับแม่รัฐแล้วว่าให้ผู้ชายนั้นย้ายออกไปทั้งอันทั้งครัว ย้ายมาเฮ็ดอยู่ทางใน
โอ้
ที่หุงข้าวหุงน้ำอยู่ทางในนี่เลย
โอ้ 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 เออ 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 เออ
อันนี้แค่แน่
เอ้ย
เจาะฝุ่นนะครับเนี่ย
ไอ้สิเจาะทางไหน
ทางนี้ครับ เพิ่นเปลี่ยนแล้ว เอากล้องมาหา กล้องออกไปดูแล้ว
ลงหมด
ไม่ยกกล้องออก
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม